ลูกของฉันเกิดมาร่างกายไม่แข็งแรงหมอบอกว่าลูกของฉันจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นานแต่หนูไม่ต้องห่วงนะลูกแม่จะทำทุกวิถีทางเพื่อยื้อชีวิตลูกให้นานที่สุดแม่มีความเชื่อว่าถ้าแม่ฆ่าเด็กหนึ่งคนลูกของแม่จะมีอายุยืนขึ้นอีกหนึ่งวันแม่จะทำทุกอย่างเพื่อหนูนะลูก อืออหลับนะลูกนะ ดูสิลูกแม่เนี่ยช่างน่าเอ็นดูจริงๆเลยเลี้ยงก็ง่ายกินก็ง่ายแถมยังหลับเร็วสงสัยกลัวแม่เหนื่อยใช่ไหมจ๊ะลูกหนูนอนอยู่ตรงนี้ก่อนนะลูกเดี๋ยวแม่ไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแม่มานะจ๊ะ แกเลี้ยงง่ายนักใช่ไหมนางเด็กน้อยเสียใจด้วยนะที่แกไม่ทันได้โตเพราะว่าแกต้องไปเป็นเครื่องสังเวยชีวิตของลูกฉัน ลูกของแม่ดูสิจ้าว่าแม่พาใครมาแม่เอามันมาสังเวยชีวิตให้ลูกเพื่อที่เราสองคนจะได้อยู่ด้วยกันนานขึ้นตายซะเถอะนางเด็กน้อย นี่แน่ ฮะลูกแม่ลูกของแม่ไปไหนเนี่ยแม่ไปห้องน้ำแป๊บเดียวเองกลับออกมาก็ไม่เจอลูกใครเอาลูกฉันไปเนี่ย ไปกับฉันนะเจ้าเด็กน้อย บ้านหลังนี้ทิ้งเด็กไว้คนเดียว <laughs> เสร็จฉันแน่ เจ้าเด็กน้อยผู้อาภัพวันนี้คือวันตายของแก <laughs> จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋เฮ้ยนางของพี่เนี่ยน่ารักจังเลย มิวกี้หลานยายต่อไปนี้ไม่ว่าจะอยู่นอกบ้านหรือในบ้านหนูต้องดูแลน้องดีๆนะลูกห้ามทิ้งน้องไว้คนเดียวเด็ดขาด เข้าใจแล้วจ้ะยายว่าแต่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเหรอจ๊ะก็ช่วงเนี้ยในหมู่บ้านของเรามีเด็กหายเป็นร้อยยังจับตัวคนร้ายไม่ได้เลยยายกังวลใจมากกลัวเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับหลานของยาย ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะยายหนูจะดูแลน้องให้ดีตราบใดที่หนูยังอยู่น้องจะต้องปลอดภัยแน่นอน ลูกแม่แม่ฆ่าเด็กไปแล้วเกือบร้อยคนเพื่อที่ลูกจะได้มีชีวิตอยู่กับแม่ต่ออีกหนึ่งร้อยวันลูกเห็นกองกระดูกนั่นไหมทั้งหมดนี้ก็เพื่อลูกนะจ๊ะแม่จะไม่หยุดแค่นี้แน่เพื่อที่ลูกของแม่จะได้มีชีวิตที่ยืนยาวต่อให้ต้องฆ่าเด็กเป็นหมื่นเป็นแสนแม่ก็จะทำอยากกินขนมจังเลยอ่ะยายก็ไม่อยู่ปล่อยน้องไปคนเดียวก็ไม่ได้สงสัยต้องพาน้องไปซื้อขนมด้วยแล้วลูกแม่เดี๋ยวแม่ไปหาเหยื่อมาต่อชีวิตให้หนูก่อนนะจ๊ะ อยู่บ้านดีๆนะลูกแม่รักลูกนะ หนูจ๊ะ จะพาน้องไปไหนล่ะจ๊ะ ไปซื้อขนมค่ะ ฝากน้องของหนูไว้กับน้าก่อนก็ได้นะจ๊ะ ไม่ดีกว่าค่ะ หนูไม่อยากรบกวน หนูขอตัวนะคะ โอ๊ย คุณน้าเป็นอะไรหรือเปล่าคะ นารู้สึกเดินไม่ไหวเหมือนจะเป็นลม บ้านน้าอยู่ตรงนี้นี่เอง หนูช่วยเดินไปส่งน้าหน่อยได้ไหมจ๊ะ เออ คือว่า นะจ๊ะ ถือว่าน้าขอร้อง ก็ได้ค่ะ บ้านของคุณน้าเนี่ยเหม็นอับจังเลยนะคะ แล้วก็มีกลิ่นเหม็นแปลกๆด้วย แต่น้าชอบกลิ่นแบบนี้นะจ๊ะ เพราะว่ามันสดชื่น คุณน้าซ่อนอะไรไว้ข้างหลังอะคะ ก็นี่ยังไงล่ะ นี่แน่ โอ๊ยปวดหัวจังเลยอะนี่เราถูกขังเหรอเนี่ย คุณน้าคนนั้นต้องเป็นคนที่ลักพาตัวเด็กในหมู่บ้านไปแน่เลย ดีนะเราพกโทรศัพท์มาด้วย โทรแจ้งตำรวจดีกว่า สวัสดีค่ะคุณตำรวจ หนูจะแจ้งเบาะแสคนร้ายที่ลักพาตัวเด็กอะค่ะ ลูกจ๋าแม่หาเหยื่อมาต่อชีวิตให้ลูกแล้วนะจ๊ะ มอบชีวิตของแกให้ลูกฉันเถอะ ปล่อยเด็กเดี๋ยวนี้นะ ตำรวจมาได้ยังไงเนี่ย หนูเป็นคนแจ้งตำรวจเอง ลูกฉันอยู่ไหน เอาลูกของฉันคืนมา ลูกของแกตายแล้วนะสิ ฉันเอาชีวิตลูกของแกมาต่อชีวิตให้ลูกของฉัน แกเป็นโรคจิตทำร้ายเด็กได้ยังไง จับมาเลยค่ะคุณตำรวจ คนแบบนี้ปล่อยไว้ก็เป็นภัยกับสังคม เชิญคุณไปให้ปากคำต่อที่โรงพัก มิวกี้หลานยายเป็นอะไรไม่รู้ ไม่เป็นไรจ้ะยาย หนูกับน้องปลอดภัยดี ตอนนี้ก็จับคนร้ายได้แล้ว หมู่บ้านของเราจะได้สงบสุขเสียที แม่หนูอยากได้ ไอโฟน นะ ไอโฟน คืออะไรเหรอลูก มันคือโทรศัพท์มือถือไงแม่ ที่โลโก้ของมันเป็นลูกแอปเปิลโดนกัดอะแม่เรียนมาน้อย แม่ไม่รู้จักหรอกลูก แล้วราคามันกี่พันเหรอจ๊ะ กี่พันอะไรล่ะแม่ แม่ต้องถามว่ากี่หมื่นถึงจะถูก เป็นหมื่นเลยเหรอลูก ตอนนี้รุ่นล่าสุดก็ ไอโฟน สิบสี่ ราคาเริ่มต้น สามหมื่น กว่า สามหมื่นเชียวเหรอ แพงจัง แต่หนูอยากได้อะแม่ เพื่อนหนูก็ใช้ ไอโฟน กันหมด นะแม่นะ แม่ซื้อให้หนูหน่อยนะ หนูขอร้อง หนูอยากได้จริงๆ เอาเครื่องที่ถูกกว่านี้ไม่ได้เหรอลูก ไม่ได้ ยังไงหนูก็จะเอา ไอโฟน สิบสี่ เงินเก็บเรามีแค่ ห้าพัน เองเหรอเนี่ย ขาดอีกตั้งเยอะกว่าจะซื้อ ไอโฟน ให้ลูกได้ เจ๊จ๊ะ สวัสดีจ้า อ้าว ลื้อมาแล้วเหรอ วันนี้ลื้อมาแต่เช้าดีนี่ เดี๋ยวลื้อไปยกของหน้าร้านเอาไปเก็บที่หลังร้านนะ คือว่าฉันอยากจะขอความช่วยเหลือจากเจ๊นะจ๊ะ อยากให้อ้วช่วยเรื่องอะไรล่ะ คือว่าฉันอยากจะขอยืมเงินเจ๊สักสามหมื่นได้ไหมจ๊ะ ลือจะเอาเงินไปทำอะไรตั้งสามหมื่นลูกของฉันอยากได้โทรศัพท์นะจ๊ะฉันก็เลยอยากจะขอยืมเงินเจไปซื้อโทรศัพท์ให้ลูกลูกสาวลือเนี่ยใช้เงินเกินฐานะจังเลยนะตัวเองหาเงินไม่เป็นแล้วยังทำให้แม่เดือดร้อนอีกให้ฉันยืมเถอะนะจ๊ะเจฉันขอร้องเดี๋ยวฉันจะรีบหาเงินมาคืนอัวก็ไม่อยากจะดูถูกลือหรอกนะแต่เงินเดือนแค่ไม่กี่พันอย่างลือเนี่ยจะเอาเงินตั้งสามหมื่นที่ไหนมาคืนอัว ลำพังขากินขาอยู่ของพวกลือสองคนแม่ลูกก็ยังแทบจะไม่พอกินอยู่แล้วอัวต้องขอโทษลือด้วยนะคงให้ลือยืมเงินไม่ได้หรอกมันมากเกินไป แต่ว่าเจ๊จ๊ะหยุดพูดได้แล้วอัวไม่อยากฟังรีบไปทำงานที่อัวสั่งเดี๋ยวนี้เลย แม่จ๋าเมื่อไหร่แม่จะซื้อไอโฟนให้หนูอ่ะแม่ขอโทษนะลูกแม่ไม่มีเงินซื้อโทรศัพท์ให้ลูกจริงๆแต่หนูอยากได้ ไอโฟน แม่เข้าใจความรู้สึกหนูไหมเพื่อนของหนูเขาใช้ ไอโฟน กันทุกคนเลยนะแม่ในห้องมีแต่หนูคนเดียวที่ไม่มีโทรศัพท์ใช้ เอาเครื่องที่ไม่เกิน สามพัน ได้ไหมจ๊ะลูกไม่เอาหนูจะเอา ไอโฟน ไม่ว่ายังไงแม่ก็ต้องซื้อ ไอโฟน ให้หนู ก็ได้จ้ะแม่จะพยายามนะลูกนะเพื่อที่ลูกของแม่จะได้ใช้ ไอโฟน แม่จะยอมทำทุกอย่าง เราจะทำทีไปซื้อโทรศัพท์เราจะรีบวิ่งออกจากร้านนี่เป็นการขโมยของครั้งแรกของเราต่อให้ถูกจับเราก็ยอมขอแค่ลูกได้มี ไอโฟน ใช้รอแม่ก่อนนะมิวกี้แม่จะเอา ไอโฟน ไปให้หนูให้ได้ สวัสดีค่ะสอบถามได้นะคะน้องจ๊ะฉันขอดู ไอโฟน สิบสี่ หน่อยจ้าได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ขอดูเครื่องนั้นด้วยได้ไหมจ๊ะ ได้ค่ะ ช่วยด้วยช่วยด้วยขโมยขโมยใครอยู่แถวนี้ช่วยจับขโมยให้หน่อยแม่จ๋าหนูได้ข่าวว่าแม่ถูกจับหนูเลยรีบมาหาแม่ มิวกี้ลูกแม่ ทำไมแม่ถึงถูกจับแบบนี้ปล่อยแม่หนูออกมาเดี๋ยวนี้นะ แม่ไปขโมยไอโฟนแต่หนีไม่ทันก็เลยถูกจับส่งตำรวจหนูขอโทษนะจ๊ะแม่เป็นความผิดของหนูเองรู้ทั้งรู้ว่าแม่ไม่มีเงินก็ยังอยากได้โทรศัพท์แพงๆหนูสร้างความกดดันให้แม่แม่ต้องเป็นขโมยก็เพราะหนู หนูขอโทษนะจ๊ะแม่ ไม่เป็นไรจ้ะลูกระหว่างที่แม่อยู่ในคุกหนูต้องดูแลตัวเองดีๆนะตั้งใจเรียนด้วยนะลูก จ้าแม่หนูจะมาเยี่ยมแม่ทุกวันนะหนูสัญญาและต่อไปหนูจะเป็นเด็กดีของแม่จ้า